ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าดีพอ หากมีจิตสำนึกรู้อย่าอยู่เฉย ไม่พากเพียรบอกได้เลยสำเร็จยาก สติปัญญาถ้าสับสนคงลำบาก หมดโอกาสสร้างคุณประโยชน์โทษตนเอง ชีวิตนี้น้อยนัก การเดินทางของชีวิตและการสร้างคุณค่าของชีวิตเรานั้น ก็ขึ้นอยู่ที่เราเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเอง และก็ไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยว่าช่วงชีวิตของแต่ละชีวิตนั้นจะสั้นยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้คุณค่าของชีวิตและไม่ประมาทในการใช้ชีวิตบนเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่ จึงจะไม่ปล่อยทุกๆช่วงเวลาให้ผ่านไปโดยเสียเปล่า การสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดแก่ตนเองและผู้คนรอบข้างและสังคมได้นั้น จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่หนทางที่เราจะสร้างคุณประโยชน์นั้น หนทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปหรอกนะ มันต้องอาศัยสติปัญญาและความเพียรพยายามที่จะมุ่งมั่นก้าวเดินไปข้างหน้า จนได้พบความสำเร็จให้ได้ และตั้งสติให้แน่วแน่และใช้ชีวิตใช้ปัญญาที่จะสามารถนำพาตนเองให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความพากเพียรพยายาม นั่นจึงเรียกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เคยมีคำกล่าวอยู่ประโยคหนึ่งว่า อดีตไม่ขนขวายอดีตไม่มุ่งมั่น ปัจจุบันไม่ขนขวาย ก็ไม่ต้องทำนายอนาคต ถ้าชีวิตเรามีความมุ่งมั่น มีความการขนขวายหาความรู้ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำนายอนาคตเลยว่าจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่ควรทำในตอนนี้ก็คือทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด แล้วอนาคตก็จะดีเอง เพียงเรามีสติปัญญาและความเพียรพยายามแค่นั้นเอง ชีวิตเราก็ย่อมผ่านไปได้ดีแน่นอน หากไม่คงสติไว้ไร้ที่ยึด จิตสำนึกถ้าไม่มีดีตรงไหน เกิดทั้งทีถ้ายังเอาดีไม่ได้ ถึงอยู่ไปก็ไร้ค่าอย่าได้ทำ การนำพาซึ่งชีวิตจิตดวงนี้ ถ้าทำดีชีวิตนี้ก็มีความหวัง วาระจิตยังคงมีคุณธรรม จะนำเราข้ามข้ามฝั่งไปไม่ผิดทาง สภาวะการที่ไม่ดีมันมีผล ความอดทนที่สั่งสมบนพื้นฐาน จะหนุนส่งจนชีวิตมีหนทาง ใช้ปัญญามานำทางจนผ่านไป <coughs> จงเตือนใจไม่ท้อแท้แม้อยู่ยาก และสติคือประมาทอาจพลาดได้ ปัญญาเกิดความประเสริฐเกิดที่ใจ พากเพียรไว้ไม่เสียหาย ได้แนวทาง แม้หนทางจะลำบากหลากปัญหา ใช้สติและปัญญาวางพื้นฐาน อย่าหยุดนิ่งไม่ก้าวหน้าเรียกว่าดักดาน ไร้ผลงาน ยากผ่านพ้นบนกฎเกณฑ์ คิดเอาเองชีวิตนี้ที่เหลืออยู่ หากเราสู้ด้วยศรัทธาจะได้เห็น ทางชีวิต อย่างที่มันควรจะเป็น ประเด็นนี้ยุติธรรมดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร